ชวนคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจของแอปแอปหนึ่งครับคุณแพนฮะเป็นแอปที่ผมใช้งานบ่อยมาก
ค่ะ อ๋อ คือ
แอป โรบินฮูด
ว้าเหมือนกันเหมือนกัน
กำลังคิดอยู่ว่าจะสั่งอาหารอะไรดีนะฮะเป็นแอปที่ถือว่ามีพัฒนาการที่โดดเด่นอย่างมากครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมาอาจจะมีบริการเรื่องของการสั่งอาหารนะครับแล้วก็มีการท่องเที่ยวเข้ามาในระยะหลังด้วย
<laughs> ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าล่าสุดนี้เองนะครับได้มีการจับมือร่วมกับทาง เอคเซนเชอร์ ซอง นะครับปูทางไปสู่การเป็น Super App สัญชาติไทย ที่จะให้บริการนะครับผ่านนวัตกรรม Digital Marketing ด้วยแหละครับ โรบินฮูดนะครับแพลตฟอร์ม food delivery สัญชาติไทยนะครับแล้วก็บริการด้านการท่องเที่ยวออนไลน์แบบครบวงจร ล่าสุดนี้เองนะครับมีการประกาศจับมือกับ เอคเซนเชอร์ ซอง ครับปูทางสู่การเป็น Super App สัญชาติไทย ด้วยการเปิดธุรกิจโฆษณาดิจิทัลบนแพลตฟอร์มโรบินฮูดครับโดยมีหัวใจสำคัญนะครับอยู่ที่การนำเสนอข้อมูลเชิงลึก เทคโนโลยีการวิเคราะห์มาช่วยสนับสนุนและก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำ Digital Marketing บนแพลตฟอร์มโรบินฮูด คุณโทมัส มอริเซนนะครับกรรมการผู้จัดการ เอคเซนเชอร์ ซอง ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บอกว่าความร่วมมือในการนำเสนอบริการพื้นที่สื่อโฆษณาดิจิทัล บนแพลตฟอร์มโรบินฮูดครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นการนำเอาขีดความสามารถทางด้านเทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์และก็ข้อมูล มาช่วยสนับสนุนโรบินฮูดครับในการสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในระดับภูมิภาค และสนับสนุนความมุ่งมั่นของโรบินฮูดในการมุ่งหน้าสู่การเป็น Super App สัญชาติไทย ที่ให้บริการมากกว่า food delivery นะครับขณะที่คุณศรีอนาถล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Purple Venture จำกัด บอกว่าความร่วมมือระหว่าง Robinhood และ เอคเซนเชอร์ ซอง จะช่วยขยายการให้บริการของ Robinhood ในการนำเสนอประสบการณ์ที่ดีที่สุดแก่ผู้ใช้งานครับ นอกจากนี้นะครับเพื่อนำเสนอบริการใหม่แก่กลุ่มนักการตลาดที่มีความสนใจ ในการลงสื่อโฆษณาดิจิทัลบนแพลตฟอร์ม Robinhood และเพื่อเป็นการเพิ่มการเข้าถึงกลุ่มนักการตลาดที่มีความสนใจ Robinhood ได้มีการแต่งตั้ง3 media agency แถวหน้าของเมืองไทยครับ ไม่ว่าจะเป็น Group M ประเทศไทย เดนซูอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยนะครับ แล้วก็ Entravision Media Donuts ประเทศไทย เป็นตัวแทนจำหน่ายโฆษณาอย่างเป็นทางการของ Robinhood Advertising ครับ
ช่วยให้ประสบการณ์ของผู้ใช้งานนะคะเติมเต็มแล้วก็ครบวงจรมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วต่อไปก็จะมีโครงการในอนาคตอื่นๆอีกนะคะที่เห็นตามที่เราเปิดแอปเข้าไปเนี่ยนะคะมีความน่าสนใจเดี๋ยวรอติดตามแล้วก็ใช้บริการกันละค่ะ
ครับ